ภายในงานพระมหาเสกสรร จิรภาโสท่านประธานสงฆ์ได้นำสาธุชนทุกท่านประกอบพิธีกรรม โดยในภาคเช้าเริ่มขึ้นในเวลา สิบนาฬิกาตามเวลาท้องถิ่น สาธุชนทุกท่านได้พร้อมใจกันตักบาตรและถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรงามตาคอนโด กัลยาณมิตรฮาชิซุเมะ โชโซอิชิโร่นะครับ และกัลยาณมิตรลัดดา ยามากุชิ เป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวาย ส่วนทางด้านกัลยาณมิตรจินตนาทาคาซิน่านะครับ เป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวาย เป็นผู้แทนนำกล่าวคำอธิษฐานจิต จากนั้นทุกท่านได้ร่วมกันถวายภัตตาหารบูชาข้าวพระ ทิพยมาลาบุปผาสวรรค์ และทิพยพลาผลเป็นพุทธบูชา ก่อนที่จะได้ร่วมกันประกอบพิธีบูชาข้าวพระพร้อมกับวัดพระธรรมกายประเทศไทย ผ่านสัญญาณการถ่ายทอดสดจากสถานี จี บี เอ็น จากนั้นเวลา สิบสามนาฬิกานะครับ เป็นพิธีทอดผ้าป่าเผยแผ่วิชาธรรมกาย โดยมีกัลยาณมิตรเขมิกาคล้ายประเสริฐ กัลยาณมิตรสังวาล ฉันทากร เป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวาย จากนั้นเป็นพิธีกล่าวคำถวายกองบุญการศึกษาครับ โดยมีกัลยาณมิตรจิราพร คุเรหะ กัลยาณมิตรลำแก้ว นิชิดะ เป็นประธานนำกล่าวคำถวายครับ ทางด้านกัลยาณมิตรงามตาคอนโดนะครับ เป็นผู้แทนนำกล่าวคำอธิษฐานจิต พร้อมกันนี้สาธุชนได้ร่วมกันถวายจตุปัจจัยเทียธรรมแด่คณะสงฆ์ด้วยความปลื้มปิติใจในบุญกันทุกท่าน ต้องอนุโมทนาบุญนะครับกับผู้มีบุญที่วัดพระธรรมกายคานากาวะนะครับประเทศญี่ปุ่น ซึ่งบรรยากาศของวัดวาอารามณสถานที่แห่งนั้นนะครับ ก็มีบรรยากาศที่ทำให้เราได้สัมผัสถึงความเรียบง่ายของประเทศญี่ปุ่น แล้วก็ด้านหลังนะครับมีคำว่าธรรมกายคือเป้าหมายของชีวิตด้วย อนุโมทนาบุญกับผู้มีบุญทุกท่านที่วัดพระธรรมกายคานากาวะครับ